สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่วง แบ่งปันประสบการณ์การอ่าน วันนี้นะคะพี่นกก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่รักการอ่านเป็นชีวิตจิตใจเลย เอ๊ะเขาเป็นใครกันนะ พร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวของเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาร์มเด็กชายภัคพลไซรอดศรี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านดอนกลาง
โอเคครับผม ทีนี้พี่นกก็อยากรู้ว่า งานอดิเรกหรือสิ่งที่น้องอาร์มชอบทำคืออะไรหรอครับผม
ถ้าถามว่าผมชอบอะไร บอกเลยครับว่า ผมชอบการอ่านหนังสือ
เอ๊ะ ปกติแล้วพี่นกมักจะเห็นเด็กๆชอบวาดรูป เล่นเกม หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ที่ไม่ใช่การอ่านหนังสือ แต่ทำไมน้องอาร์มถึงชอบอ่านหนังสือหรอคะ
ผมคิดว่าการอ่านหนังสือดีๆ หรืออ่านหนังสือที่ผมชอบสักเรื่อง มันทำให้ผมรู้สึกเพลิดเพลิน มีสมาธิและจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ผมอ่าน และที่สำคัญคือผมได้ความรู้ และได้คำศัพท์ใหม่ๆ และความหมายอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ฤดูฝนเป็นฤดูกาลที่มีฝนตก ทำให้ดินชุ่มชื้น พืชพันธุ์ต่างๆ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ช่วยขจัดสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองภายในอากาศ ทำให้อุณหภูมิลดลง อากาศจึงเย็นสบาย เมื่อตกลงมาในปริมาณที่มากพอจะทำให้เขื่อนสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หากแต่มีสิ่งที่ควรระมัดระวังในฤดูฝน 3 เรื่อง คือ 1. โรคที่เกิดได้บ่อยในฤดูฝน เช่น โรคหวัด โรคไข้เลือดออก โรคน้ำกัดเท้าอื่นๆ การอ่านหนังสือทำให้เราได้ความรู้ เสริมสร้างจินตนาการ วันนี้ผมจึงอยากเชิญชวนพี่น้องพ้องเพื่อนทุกคนให้มารักการอ่านกันนะครับ แล้วเพื่อนๆอ่านแล้วจะได้รู้ว่าการอ่านหนังสือมันไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดเลยครับ
ว้าว เยี่ยมมากเลยค่ะ น้องๆ อย่าลืม ลองหยิบหนังสือการ์ตูน หนังสือเรียน หนังสือนิทาน หรือหนังสืออื่นๆ ที่น้องๆ ชอบ มาลองอ่านหนังสือไปพร้อมๆ กันนะคะ ไม่มีความบันเทิงใด อยู่กับเราได้นาน เท่าการอ่านหนังสือ